เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับผม กับคำว่าเดี๋ยวค่อยพัน เดี๋ยวค่อยรักษา เดี๋ยวก่อน กลับเลย
เมืองนรก
ออกเลยออกเลย
เมืองนรกถ้าไม่คุ้มนะแม่งเลย
อืม
ออกก่อนเดี๋ยวเอาไปพันเลยหยดติงติงติงแล้วเนี่ย สี่สอง
ไปฝั่งนั้นมา
เหลือสี่สิบแปดหาทางออกก่อน ออกไป สี่ศูนย์อ่ะ ออกฝั่งนู้นอ่ะ กลับกลับบ้านเนี่ยแต่ปืนแต่ตุ้ยไหวอยู่มั้งสี่สิบหกไหวอยู่
แน่นะ
เนี่ย
ผมเจ็ดสิบห้าพี่
ตอนนี้สี่สิบหกอยู่ ขับกลับบ้านเลย กินยาที่บ้าน ของเดี๋ยวช่วยตุ้ยอย่าชนระเบิดตกตายอ่ะ
ตกตายเลยเหรอ่ะ
กักตัวเลยอย่างงี้โควิด
กักตัวเลย
กักตัว
พูดนั่นไง
เอ้า
กูเกือบตาย กูบอกแล้ว กูเกือบตายตุ้ย กูเกือบตายตุ้ย
นี่เหลืออะไรจะเบิร์ดพันเลยพันเลยเนี่ย
กูแล้วเกือบตาย
คนขับโคตรซิ่ง
แล้วเหลือยี่สิบ
ไม่อยู่ดีมันก็พลิกอ่ะเฮ้ย
คน
เฮ้ยอ้าวนั่นไง
ข้างหลัง อ้าวเรียบร้อย
แล้วพี่มายืนพันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง